ตรงใดเกาะตรงเมรุ
ตรงเมรุตรงที่มันมีช่องน้อยน้อยแหม
ผียืนอยู่
ช่องใดวะโอ้ช่องที่เขาเอาผีเขาไปเผานั่นบ่
ในเมนนะลูก
จ้ะ
อีหลาเห็นยืนอยู่หั่นเลย
จ้ะ
อีหลาบ่ย้านบ่
ย้านจ้ะตอนที่ฝนตกน่ะ
โอ้ย
อันนี้คือฝันเด้อจ้ะ
สั่นหมด ฝันแม่นบ่
คือฝัน
จ้ะ
ฝัน
ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะมื้อนี้ก็มาตามต่อน้องริต้าฝันดีอยากมาบอกมื้อนี้งวดที่แล้วอันงูฮ้องใส่บ่เงือเจนุชเนาะเกือบถึกสามเกือบถึกเนาะเพิ่นให้152มันออก14
ที่สอง
เอากว่ากดไลค์กดแชร์เนาะค่ะกดติดตามไว้ในเด้อมื้อนี้น้องก็อยากบอกแต่น้องก็บอกมาถึกหลายงวดแล้วจังหลุดเนาะ
ห้อง
หลุดงวดเมื่อกี้หลุดเนาะ
บัดนี้มื้อนี้เพิ่นฝันดีเอามาฟังน้องดีตาอีกจักหน่อยของน้องดีตานี่เพิ่นสิฝันเองนะคะเลขบ่หลายหางเนาะค่ะเนาะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ อ้ายละนดตัวนะ อ่ะบัดนี้
มัดมือกันด้วย
มื้อนี้เพิ่นเอาเห็ดมาขายให้เด้พี่น้อง เบิ่งเบิ่งเพิ่นเอาเห็ดมาขายให้โซ่แหน่เจนุชมีเห็ดตายเบี้ย ยกยกยกว่าต้องจกดอกยกเอา
ลิต้าเอาเห็ดมาขายให้
เออยกขึ้น ยกวัตถุก็ได้เจนุชเออมันสิมุนเออ เพิ่นเอาเห็ดมาขายให้มื้อเช้านี้
รู้ไหมเนี่ยเห็ดเป็นอะไรเป็นเห็ดอะไรเนี่ยลิต้า
เฮ็ดอีหยังล่ะนี่
เห็ดปวกยกขึ้นสูงๆบ่เห็นเลยเอออันมื้อเช้านี้มีเทิงเห็ดตายเบี้ยน่ะคัดออกจนวิ่นแหม่โอปัว
โอ้ย โอ้ย
อืมดูแล้วลูก
เลี้ยตูนอีหลาก็เลยอันซื้อซอยได้หน่อไม้มาฝากแม่โบ เพิ่นเอามาขายให้มื้อเช้านี้เนาะค่ะ มื้อนี้ก็เลยแวะบอกเลขนำเนาะตาเนาะให้เลขถูกจั่งได้เงินหลายเนาะตา
จ้ะ
ก่อนอื่นสวัสดีเจนุชค่ะ
สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับ
ค่ะท้าวความคืออันนี้ร้านเจนุช
ฝันอีกแล้วไว้ล่ะ
จ้ะ
บ่
<coughs> อยู่เที่ยเพิ่นก็บ่มาหั่นบ่
แม่น
อยากบอกว่าลูก
มัน อยากบอกบ่ม่วน
จ้ะ
โอ้อยู่ไสก็มามื้อนี้ตามปกติแกบ่มาเดะ
อื ม เออเพิ่งมาเพิ่งเห็น
เออ
เออบ่เห็นหน้านี่ว่ะแต่ว่ามีแนวเอามานี่
เนี่ยเพิ่งเห็นหน้ากัน อืม
เพิ่นสิมีเส้นบ่เจนุช
แม่นอยู่
แต่กี้อีหลาเคยเห็นผีแม่นบ่ลูก
เคยจ้ะ
เป็นโตจั่งใดผีเฮ็ดจั่งใดอยู่อีหลาเห็นน่ะ
นี่ก็ตกมันได้มันเห็นหน้ามันหน้าก้ม
มันก้มจ้ะ
เฮ็ดให้แม่เบิ่งแหน่อีหลา
หน้าอยู่บ่
ซี้จ้ะ
โอ้ ก้มหน้าจั่งซี้ว่าซั้น อีหลาไปเฮ็ดอิหยังจั่งเห็นมัน
อีหล้าบ่ได้เฮ็ดหยัง อีหล้าย่างอยู่ซื่อซื่อ เห็นคนนั่งแต่บ่มีผู้ใดอยู่ มีแต่พ่อแม่
นั่งอยู่ไสอยู่เรือนบ่
จ้า
ห่วย
ผมยาวยาว
เว้ย
ผีนั่งก้มหน้าเลย
จ้า
นั่งอยู่เรือนเลยบัดนี้
ยืนเฮ็ดให้เบิ่งมันสิเฮ็ดจั่งใดคือสิเป็นตาย้านแท้
มันเฮ็ดจั่งซี้แล้วผมน่ะฮอดตรงนี้
อันนี้อีหลาบ่ฝันบ่ลูกเห็นอีหลีนี่
จ้า
ป๊าดโธ่
บ่แม่นมื้อฝนตกนั่นบ่อยู่ผู้เดียวแม่นบ่มื้อฝนตกแม่นบ่ว่าแล้ว
เรือนเพิ่นใกล้เมรุบ่เจ๊นุช
แม่นมื้อนั้นพ่อกับแม่เพิ่นบ่อยู่เดะ
อืมพ่อกับแม่เพิ่น
ฝนตกแรงๆเพิ่นอยู่บ้านผู้เดียวเด้เจอแล้ว
อืมแต่ว่าเมื่อคืนอีหลาฝันฝันจั่งใดน้ออีหลา
เมื่อคืนอีหล้าฝันว่าตอนนั้นฝนตกอยู่ อีเจ้าน่ะเผาคน
บ่
คนร้อง เขาเจ้าเจ็บปวด
ฮ้องแบบใดลูก
โอ้ฮ้องแบบใดล่ะ
ร้องแบบว่าคือ อั่น คนนั้นถูกไฟ
โอ
ฮ้องโอ้๊ยจั่งซี้บ่
เสียงเป็นแบบไหนลูกลองร้องให้
เสียงใดเสียง
ฮ้องให้
ฟังดู
ใดฮ้องใด
ฟังแหน่
เพิ่นกรี๊ดจ้ะ
เพิ่นกรี๊ดว่าซั้น
กรีดแบบใดลูก
กรี๊ดแบบว่า
จั่งซี้บ่
จ้า
เออ
ไหนฮ้องให้เบิ่งแหน่กรีดแบบใดอยากฟังเสียงผีกรีด
ฮ้องใดฮ้อง ฮ้องกรี๊ดดู
ที่ตาได้ยินนะลูกเสียงแบบไหนลูก
แบบว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งซี้จ้ะ
อา
แล้วเพิ่นร้อง
อืม ฮ้องโอ๊ยจั่งซี้บ่ลูก
จ้า
เพิ่นถูกไฟเผาแม่นบ่
จ้า แล้วอีหล้าก็เลยเห็นคนยืนอยู่บ้าน
อือยืนอยู่บ้านอีหล่าน่ะ
จ้า
ผีหรือคน
หนึ่งจ้ะ
ผู้หนึ่งผีหรือคน
อืม
ผี
อือทะเบียนบ้านอิหยังล่ะลูก
147
147ผียืนอยู่บ้านอีหล่าอันนี้ฝันหรืออีหลี
ฝันจ้ะ
โอ้ฝันื
อ มตกใจหมดเนาะว่าแม่นอีหลี
ฝัน
บาดนี้อีหล่าก็เลยอยากมาบอกผีมันบอกเลขหนูบ่
บ่จ้า
บอกตัวใด
บอกตัวใด
บอก 30
30
กะ 540
540อันนี้คือเลขผีบอกบอกเป็นตัวเลยบ่ลูก
จ้า
540
ผีบอกเป็นตัวเลยเหรอลูก
มีอีกบ่
อา
จ้ะ
มีตัวล่าง
มีร่างอีกผีบอกร่างอีก
โอ้โ
โอ้
โอ้
ฮ
ผีบอกลางลางตัวใดลูก
ฝันเห็น
เพิ่นว่าไง
ตัว
6 6 1
61
61
อื
โอ
มผี
้
ผีบอก
มันบอกเป็นโตมันฮ้องบอกเลยว่าเลขสิ้
โอ
ออกจั่งซี้บ่ลูก
จ้ะ
อืม
หายากเด้
ผีโอ้ผีมาบอกผีรู้ทางล่างด้วยเนาะ
โอ้
61ก็ 91นำแน่ล่ะเนาะเดี๋ยว
แม่น
อืม
โอ
กลับให้เรียบร้อ้ย อีหลามาขายเห็ดก็เลยมาบอกเลขนำมื้อนี้ย้านแม่นุชบ่ถูกติลูก
จ้ะ จ้ะแล้วเพิ่น
ให้ยายนุชซื้อบ่
ไม่ซื้อเนาะ
แต่ผีบอกว่า เพิ่นบอกว่าก่อนสิตายน่ะสิบอกเลขก่อน
โอ้ผีน่ะ
จ้ะ
ผีมักเลขตัวสั่นนี่
ผีมักเลข
จ้ะ
ก่
ผีมักเลข
อนสิตายนี่สิบอกเลขก่อนเพิ่นว่าจั่งซี้
จ้ะ จ้ะ
โอ้เพิ่นก็เลยบอกแม่นบ่
แม่นจ้ะ
ตัวใดก่อตัวเพิ่นคักๆนี่
อืมเพื่อนเพื่อนบอกคักๆคือตัวไหนลูก
ตัวใดล่ะเบิ่งคักๆเบิ่งตัวใดเพิ่นมักเพิ่น
เดี๋ยวเด้อให้อีหลาวงกลมให้เอ้าเดี๋ยวเด้อแม่เตรียมปากกาก่อน
เอาวง
ที่ว่ามาบอกน้องน้องลิต้าเป็นตัวคักๆเลยครับ
เอา
อืม
วงกลมเนาะ
ตัวใดที่เพิ่นบอกอีหลาคักๆหั่น
วงกลมดูวงกลมไว้ โอ้
อ
วงกลมตัวนี้มักตัวนี้
ื ม
โอ้
อืม
ผีมาวงกลมบอก
อืม
โอ้
คักอีหลีโตคักๆเลยบ่ลูก30สามตัวนี่เน้นตัวใดลูก
แน่นอนบ่ ป๊าด
สามตัว
หน้าวงไว้เลย
ตัวเดียวบ่จ้ะ
ตัวเน้นก็มีตัวเดียวอีหลามักตัวใดวงกลมให้ FC โลดเอาตัวมักก็ได้เอ้า
ตัวนี้ตัวเดียว อีหลามักตัวใด มักตัวใดลูก เออเอา
แล้วแต่อีหลามักตัวใดวงตัวนั้นแหละ
เออ
อืม
นั่นละ
โอ
เออ้บาดนี้
แกมัก61
เพิ่นมัก61มักแรงบ่ลูก 30กับ 61คันถูกอีหลาอยากได้หยังบอก
มักแรงจ้ะ
FC แรงๆโลดลูก
แล้วแต่ FC จ้ะ
โอ้แล้วแต่ FC เอา ปากกามาลูกบัดนี้ผ่าน แม่เบิกทรัพย์ก็ได้เนาะลูกเนาะ บ่อีหลาบ่มีโทรศัพท์แม่นบ่ลูกอยากได้บ่โทรศัพท์
ได้บ่โทรศัพท์
บ่จ้ะแม่สิซื้อมาให้อยู่
บ่
จ้ะ
สิเอาหยัง
เอาเงินจ้ะ
เออเอาเงิน
<laughs> เอาแต่เงิน
เงินไปโรงเรียน
ก็คือว่าผีมาบอกเนี่ยก่อนจะตายก่อนจะเสียเนี่ยคือ มาบอกเลข
บอกเลข
อืมบอกก่อนเสียชีวิต
ใช่
ในฝันบ่ลูกเนี่ย
ฝันบ่
ในฝัน
โอ้ แต่ว่าผีก็มักเลขตัวนี้
มักเนาะ เจนุชก็มักคือกัน
<laughs> ผีมักเลข
แต่อีหล่าบ่รู้เดะว่า
เอาอีหล่ะ
เป็นผู้ใด
โอ
บ่อีหลา
อีหล่าก็ว่า
้
บ่รู้บ่
จ้ะอีหล่าก็เลยเอ้า ผู้ใดมาบอกเลข
ยกขึ้นอีกนิดหนึ่งลูกเออแต่ว่าอีหล่าบ่รู้จักเขา
จ้ะ
ผู้อยู่ซื่อก็มาบอก อันเป็นจั่งใดลักษณะบ้านเพิ่นติดเมรุเลยบ่เจนุช
จ้ะ
ตรงข้ามกับเมรุเลย
ตรงข้ามแบบเมรุอยู่ทางใดของบ้าน
ทิศตะวันออก
บ้านน้องต้าเด้
ทิศตะวันตก
หันหน้าใส่กันน่ะ
ให้หาให้กันเลย
โอ้ใส่กับเมรุเผาศพน่ะ
แม่น
หันมาทางนี้เลยลูก
อยู่หลังวัดพอดีเลยบ่
เออ เดี๋ยว FC ไม่เห็นเนาะมัน
แม่นหลังวัด
โอ
มีหลายกล้องนะครับผ้ม
ค่ะเอาคันผู้ใด
เอา นิ่งไว้ลูกนิ่งไว้
อยากสอบถามหรือว่าถ้า
เออ
add ไลน์ทางช่องได้เด้อค่ะ 0928618214 เนาะ อันนี้ก็หลานเจนุชนั่นแหละแม่นบ่
แม่นบ่
ผีมาบอกเลขน้องติดโอ้ยเฮียนคือเป็นตาย้านแท้น้องต้าพ่อกับแม่เพิ่นก็เห็นดูแม่นบ่เจนุช
เห็นดู
เห็นแบบใดเพิ่นว่า
โอ้ยลางเที่ยเพิ่นก็เห็นกินหวยๆมาคือกันลางเที่ย
อื
เที่ยก็เห็น
บ่
ม
อือ
ผีนั่นน่ะส่งกลิ่นล่ะค่ะเพิ่นเคยเห็นเป็นโตบ่
เออ ส่งกลิ่นเลยล่ะรู้ มีอยู่เห็นเพิ่นเป็นโตขาวจากผากคือกันล่ะโตบักใหญ่แหละเพิ่นเห็นก็ได้
เจนุชนี่บ่ไปใกล้จักเที่ยแม่นบ่ทางพุ่น
บ่
เป็นจั่งใดมันเป็นตาย้านบ่
มันเป็นบ่ชินมันก็เลยบ่อยากไป
ฝันได้กี่วันแล้วลูก
ฝันได้จักมื้อล่ะ
ค่ะ
สอง
สองมื้อ
อื
เป็นแนวทางเด้อค่ะพี่น้องสอบจั่งตาม
ม น้องลิต้าก็อยากแบ่ง